สวัสดีค่ะ แม่เหน่งช่องpoommanee baandinค่ะ ได้รับโทรศัพท์จากน้องบ้านดินหางดงนะคะ โทรมาปรึกษาและส่งรูปค่ะ สภาพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ให้ดู บอกว่าบ้านดินเนี่ยมีอยู่สองหลัง เป็นประมาณเนี้ยค่ะ รอบด้านทั้งสองหลังเลย ก็น้องก็อยากจะซ่อมแซมนะคะ เราก็เลยนัดดูหน้างานค่ะ แม่เหน่งก็ออกไปดูหน้างานให้ก็เอาภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครเจอสภาพนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะขออนุญาตน้องค่ะ ขอเอาบ้านนะคะมาแบ่งปันนะคะ เรื่องราวของบ้านดินนะคะ บ้านดินนี่สร้างได้2 ปีแล้วนะคะ พื้นที่ใช้สอย100 ตารางเมตร ก็คือมีสองหลังแบบเดียวกันขนาดเดียวกันเลยค่ะ เข้าใจนะคะ เจ้าของบ้านนะคะ เห็นสภาพแบบนี้ก็อยากจะซ่อมแซมค่ะ โทรศัพท์มาปรึกษา พอออกไปดูก็อ๋อสภาพอย่างนี้ คือสีที่ฉาบนะคะหลุดร่อนค่ะ น่าจะมาจากหลายสาเหตุนะคะ ก็อันดับแรกก็จากความชื้นนะ ฝนสาดนะคะ บางด้านนะคะ ชายคาก็จะสั้น น้ำก็กระเด็นเข้าสะสมค่ะ ก็จะมีเชื้อรานะฮะ ในส่วนที่ไม่ได้โดนน้ำมากก็จะไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะคะ แต่ด้วยสภาพโดยรวมก็เป็นเกือบๆรอบๆบ้านเลยนะคะ แตกร่อนกระเทาะออก ไม่จับติดกับไอ้อันนี้เป็นส่วนฐานนะคะ เป็นส่วนด้านล่างเลยค่ะ ก็บ้านดินน้องก็เขาก็กลัวว่าจะลุกลามขึ้นไปผนังด้านบนกำแพงอีกอะไรประมาณเนี่ยค่ะ อยากจะแก้ไขซ่อมแซมก่อนที่จะแบบก็เข้าใจนะคะ คนมีบ้านก็อยากดูแลนะคะ บางคนก็จะว่าบ้านดินเนี่ยโอ้ยต้องซ่อมแซมต้องดูแลจริงๆก็คือปัญหามีก็ต้องรู้สาเหตุนะคะ ก็ค่อยๆแก้ไขซ่อมแซมไป ถ้าเพื่อนๆเป็นแบบนี้ก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวแม่เหน่งก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะซ่อมแซมยังไงอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ สอบถามน้องเขาว่าตอนที่ฉาบผนังภายนอกอะน้องใช้อะไรในการผสมสีฮะในการที่จะเคลือบสีดินฮะก็บอกว่าแป้งเปียกค่ะเนี่ยค่ะ แป้งเปียกค่ะ ไม่เหมาะสมกับการฉาบผนังด้านนอกค่ะ ปัญหาก็จะมีตามมาค่ะ แม่เหน่งเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะคะ เขาไม่ได้ป้องกันน้ำเท่าที่ควรค่ะ แป้งเปียกฉาบด้านในก็โอเคอยู่ค่ะ แต่ถ้าฉาบด้านนอกก็ปัญหานี้จะตามมาทั้งด้วยการที่กวนแป้งเปียกไม่ได้ที่ หรือว่าแป้งเปียกหมดอายุส่วนผสม แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะกันชื้นกันน้ำได้มากพอกับสภาพด้านนอกนะคะ เพราะว่าจะโดนทั้งแดดทั้งฝนทั้งลมทั้งน้ำนะคะ ก็อีกอย่างแมลงก็ชอบค่ะ แป้งเปียกอย่างแม่เหน่งเคยบอกไปแล้วค่ะ แมลงก็จะกินกัดก่อนค่ะ เดี๋ยวค่ะ ถ้ายังไงก็แม่เหน่งจะเอาคลิปที่ทำมาแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูค่ะ อัปเดตให้เป็นระยะระยะนะคะ ว่าแม่เหน่งแก้ไข บ้านดินหางดงนี่ยังไงค่ะ ค่ะขอบคุณเจ้าของบ้านนะคะ ก็ขออนุญาตเอาคลิปมาเผยแพร่เพื่อเป็นวิทยาทานแบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะ ที่อาจจะมีสภาพแบบนี้ หรือว่าอยากจะรู้ค่ะ ว่าบ้านดินดูแลกันยังไงค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆ เป็นกำลังใจให้แม่เหน่งคนบ้านดินมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ